อ๋อรับปะยาง เพิ่นหรือว่ารับปลาย่าง
เออ
เพิ่นไป <laughs> เพิ่นไปเพิ่นไปขายปลาย่างเหรอเพิ่นเลยเขาเขียนว่ารับปลาย่าง
กันพากันเข้าไปเลยเนอยาย
อ๋อ เราเข้าไปว่ารับปลาย่างรับเท่าไหร่แบบนี้เหรอ
ไปฮอดพระเขาเพิ่นก็เว้าเลยว่าบ่แม่นบ่อนปลาอัน
บ่แม่นบ่อนรับปลาย่างนะยายนะ
รับปลาย่าง
อ๋อ
ปลาย่าง
บ่อนปะย่าง
บ่อนปลาย่าง <laughs> บ่แม่นบ่อนรับปลาย่างนะยายนะว่าตินึกบ่อนปลาย่างว่าติ
บัดเพิ่นออกมาผามาไต่
อ๋อคนมีแต่ผู้สาว ผู้สาวสำน้อยด้วยนี่
ไปซีดเบ็ดก็ไปถ่ายเอาฮอด
ผู้สาวเหลือน้อย
ไปถ่ายเอาฮอดอันปลาเค็งสองตัวเจ็ดสิบแปด
เจ้าจักปีแล้วเจ้าฮะ เจ็ดสิบแปดนี่ได้ไหมอุ้ยเจ้ามาจากบ้านเหรอไม่ต้องเสียว
เออก็บ้านดงเสียวเยี่ยมยายลาผ่านมาแต่บ้านดงมาคุ้ม
อ๋อเจ้าจักปีละปีนี่
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าละ
เรา
ย่างเข้า
เลขเรายังห้าเก้าตัวเก่า
ถ้าบ่ย่างเด้สะ
ก็คือพอดี มันมันซ่อให้ซับสนเด้อลาเด้อ
อ๋อ
แม่นอีหลีอะไร
อันนี้ อันนี้เพื่อนเราเป็นน้องหมู่เหรอ
มันเรายังเหลือแต่ห้าห้า
โอ้ยนี่เอ้ยเจ้าเด้เนาะไม่อุ้ยน้อยนี่แม่นเหรอไม่อุ้ยน้อยนี่แปดสิบ
เอ้ยเจ้อ
แต่ก่อนนี่นะ
เจ้าหาเจ็ดสิบแปด
เป็นมันเอาบ่เนี่ย
ไม่อุ้ยแปดสิบห้า
แต่ว่ากู
อ๋อ
เจ้าคือบ่เอ๊ะฉันเป็นแล้วก็ได้
ป้า
สอนค่อยในเด้อบ่ละ
เบิ่งท่านั่งเพื่อนน่ะเป็นเอกลักษณ์ให้เด้อไม่อุ้ยน้อยฮะท่านั่งเพื่อนน่ะเท่ให้เด้อแม่
ค่อยเด้อค่อยตัดธรรมดา
แม่นั่งบ่เป็น
อ๋อ
อืม
เพื่อนนั่งสบายมันหงายหลัง
มันหงายหลัง
เพื่อนน่ะชำนาญแล้ว
เขาเพิ่นบ่มีงาท้องเด้
เจ้าเอสเตอร์นี่เจ้าเคี้ยวหมาก
เอาเมียน
อ๋อเอสข้าวหมาก
ซาวสี่อันบ่ได้ต่อแม่
อืมทุกคนวันนี้วันรวมผู้สาว
เฮ็ดเป็นอันซาวสี่อัน
มื้อรวมผู้สาว
บัดสุดท้ายแม่ป้าขันเฮาเป็นอ้ายเป็นน้องกันโอเพิ่นเว้า
เอ็ดแล้วบ่ตองมันของบ่มีแล้วมันเบิด
เออมันบ่ฮู้จักอ้ายจักน้องมันเนาะว่ะ
แม่นเถอะเว้า แม่นเหรอเออเนี่ยก็เพิ่นไปถามเจ้าอยู่กันแล้วค่อยก็ฮู้จักอยู่ดอก
ถามอยู่บ่อนซิดเบ็ด
อ๋อถามเพราะคือซื่อๆนี่แหล้วถามบ่เนี่ย
อ่า เมียเพิ่นบ่ลงเพราะรถดอก
อ๋อ
เพิ่นเอาไปหาแต่ถ่ายรูปเอาคนซิดเบ็ด
มันเอ็ดเด้อ
อืม เออ
ขอกินข้าวก่อนได้ปะ ปากกูแห้งคือเกิคือมาถ่ายเอาแม่
หาถ่ายบ่ได้หรอ
เจ้างามกว่าหมู่แล้วค่อยเหลียวไปเจ้างามกว่าหมู่แต่เก่าจะไปหาบขายปลาย่างหั่นน่ะไม่หรอ
เออ
เออ
ทั่วอุดรถ้าจะไปหาบขายได้
เออ
ป่านนี้เจ้าบ่ไปเจ้าให้งามกว่าหมู่
บ่เห็นบ่อนเขาป้ายางพา เอิ้นหมู่ไป
พี่พี่พี่บ่รับปลาย่าง ปลาย่างน่ะธรรมดา
อืม
บ่รับปลาย่างเฮ้ย
ยายพูด
รับปลาย่างแบบเหรอ
หาบปลาใส่
เออ
อ๋อหาปลา
ขายเลาะตลาด
เอ็งก็เอาไว้มันยางหั่นแหละ
เขาเขียนไว้รับปะยางนะ
อ๋อรับปะยาง เพิ่นหรือว่ารับปลาย่าง
เออ เออ
เพิ่นไป <laughs> เพิ่นไปเพิ่นไปขายปลาย่างเหรอเพิ่นเลยเขาเขียนว่ารับปลาย่าง
ได้บ่แม่น
กันพากันเข้าไปเลยเนาะยาย
อ๋อ เราเข้าไปว่ารับปลาย่างรับเท่าไหร่แบบนี้เหรอ
ไปฮอดพระเขาเพิ่นก็เว้าเลยว่าบ่แม่นบ่อนปลาอัน
บ่แม่นบ่รับปลาย่างนะยายนะ
รับปลาย่าง
อ๋อ
ปลาย่าง
บ่อนปะย่าง
บ่อนปลาย่าง <laughs> บ่แม่นบ่อนรับปลาย่างนะยายนะว่าตินึกบ่อนปลาย่างว่าติ
บัดเพิ่นออกมาผามาไต่
อ๋อเอาเอาเอา
ไปทางเลยก็ม่วนเลยเพิ่ เออ
เตะกระยุดกระหาบปลาย่าง
เออ
มีผู้หนึ่งมาถาม
สะใจ
มันกลับบ้านแล้วเมื่อไรจะกลับมา
แม่นเผลอ
วันที่เท่าไหร่
ถามเจ้าเหรอ เจ้าตอบว่าจังไดบัดนี้
กูเลยว่าวันที่เท่าไหร่เนาะวันที่สามสิบห้าแม่ที่มาอีก
อ๋อวันที่สามสิบห้าสิมาอีก
คือเบิ่งแล้วเราบ่มีวันที่สามสิบห้า
อ๋อวันที่สามสิบห้าแม่จะมาอีกวันที่บัดนี้จะย่างไปละเลลบไปแล้วมาขึ้นย้อนหลังแล้วว่า
ย้อนหลังมันบ่มีเลยนะวันที่สามสิบห้าบาท
วันที่สามสิบห้ามันบ่มี เราบ่ได้กลับไปเลยเหรอบัดนี้เหรอ
วันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าเธอแรกฮะอ๋อ นึกว่าบ่ได้กลับไปเลย
บ่ได้มาว่ะ มาอีกว่ะ
อืมพูดอ่ะผู้เฒ่าเอาเลยเจ้าหัวให้ค่อยฟังเจ้าดีหน่อยนะเว้ย
ไป มึงเศร้าเดี๋ยวไปไปเหลาตอบมาให้กูดิ
ฮันนี่ฮันดี
ไป
ฮันดี
มึงอย่ามาซ่อดู
เจ้าหัวให้ค่อยฟังดูอีน้อย เจ้าหัวเป็นเดี๋ยว
ไปฮอดว่านี่กูบ่มีอันคัดเลยนี่
นี่
คือแม่อุ้ยตัวนี้นะ
ไปก็อีจ๊อบ
อุ้ยวี
ไปล่มไปล่ม
ค่อยค่อยหลดลงซื้อเพื่อนว่าแม่อุ้ยแดงตลอดค่อยลืม <laughs> ค่อยลืม
ไหน
ค่อยลืมเพราะว่าแม่อุ้ยแดงแต่ตอนแต่มันเติง
อันแม่อุเดน
แกแดงเราพื้นแล้ว เออพูดแหละมันหนักบ่มา
เพิ่นเป็นเด้อ อ๋อเพิ่นบ่ได้มาอ๋อเป็นคน
ค่อยบ่สบาย
มัน
หยอกผู้เฒ่าหยอกผู้เฒ่าอืมจ้ะอืม